หรือสมบัติพ่อในรถ <laughs> นะไม่เคยขึ้นรถนี่ไม่ได้เคยดูเลยนะเนี่ยไม่ได้เคยไอ้นี่เลยนะ
เห็นปกติพ่อก็เปิดเพลงนี้เลย
เพลงอะไรพ่อชอบเพลงอะไร
คาวบอย ส่วนใหญ่จะใช้เพลงช่วงนี้
ส่วนมากเพลงอะไรเพลงเพื่อชีวิตบ่
คาราบาว คาราบาวพ่อเปิดเยอะมาก
เหรอ
ตอนไปเที่ยวนี่เปิดแทบตลอด
อืม นึกว่ามันเปิดไม่ได้
แล้ว 50เพลงเลย
รวม
อืม
รวม50เพลง จักว่า
นี่เป็นของวงแต่ละวงเอานี่ ไหมไทยก็มีในนี้
ไหมไทยก็มี
ลองดูในแผ่นนี้นี่
ไหนเราเปิดดูดิมันมีมันเปิดได้ไหมมันเปิดแบบไหน
เปิดแล้วต้องปิดคลิปเลยนะตัดเรื่องตัดต่อ
เออเปิดปิดเสียงก็ได้ ถ้ามันเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์นะแต่มันเปิดยังไงก่อน งี้ได้บ่
อ๋อ ดีกว่าละ
เราเปิดยังไงทีนี้ ไหนไม่มีเสียงขึ้นนะ ไหนมันเล่นหรือยังเปิดหรือยัง เปิดแบบนี้บ่ ใช่บ่มน
Loading อ่ะ
ทำไมไม่มีเสียงจ้ะ มันต้องกดปุ่มอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้มันแค่ว่าโหลดอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
จะเปิดเพลงให้ยาชิฟังแหละ
เขาไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเขาเปิดเขาก็ไม่รู้จัก
เออเปิดนะ
มันเปิดไม่ได้หรือเปล่าแล้วไม่งั้นเขาไม่เชื่อมไอ้นี่
อ่ะออกมาแล้ว
มันเปิดไม่ได้ น้ำมนต์ที่เปิดเพลงให้ยาชิฟัง นั่นมันไม่เข้าได้มันออกมาเหมือนเดิมแล้วนี่ มันไม่เข้าเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วสาวเลมาแล้ว
สาวเหล่บ้านนามาแล้ว
ไม่เข้า
ชื่ออะไรวะ
เอ๊ะมันแค่ loading ทำไมนี่ไม่ได้ใส่
มาแล้ว
ไหนไหน
มาแล้วแต่อำพรางตัวแล้วเนี่ย
โอ้นั่นไงเออเพื่อนเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนอะไรนะ
เพื่อนนะเพื่อนนะ เอ๊ะ
เพื่อนบอกคนใหญ่ๆนั่นนะบอก
ซีเมน
เรียกว่าอพาร์ตตัวตน
อำพรางตัวกับเพื่อนตัวโตพุ่นนะ
บอก
อำพรางตัวอยู่พุ่นนะ
อ๋อเพื่อนตัวใหญ่
ย่าทำไม ย่า
ดีด ย่าเลยเนี่ยเธอ
ไม่ต้องเปิด
เปิดไม่ได้
ดูไม่ได้
แผ่นไปเก่าไปหน่อย
ไปไหนมาทำไม
งานไปไหนมานะ
อ้าวเขามารับหลานแล้วเนาะ
ไปบ้านม่วงกันไหม
ไปบ้านม่วงพอเดิมมีลำ
มันมีลำ
กล้วยนี่หวีเท่าไหร่คะ
อีละ25ค่ะ
หวีละ25
ร้านนั้นก็ได้ ฝากขึ้นไว้ก่อน
เดี๋ยวนะ เอาละหวีเลอเนาะมันยังมีแหว
ตัดเมื่อวานไหนเลยมันชุกค่าเครือ
บอก อันนี้ก็รีบทั้งตื้อ
ตัดแล้วผัดบ่ได้เอามาหนะวาน
บอก
ค่าเกี่ยวเข่าเลย
เอาหวีนี่ละมันงามมันไม่รีบ
แล้วค่ะ10 บาทค่ะทั่ว ขายทั่วขายทั่ว
อ่ะ แล้วค่อยยังมาเอาเด้อจ้า
น้ำมนต์มาเลือกผลไม้ด้วยนะวันนี้ เอาแอปเปิ้ลตัวนี้บอก เอาแก้วมังกร ก็ฝรั่ง เลือกลูกสวยๆ เลือกลูกสวยๆ
ฝรั่งโลก
ฝรั่งเอา ดูว่ามันไอ้นี่หรือเปล่านะ
เออเอามาหุงอีก10
โอเคเรียบร้อย
น้ำมนต์ได้อะไรได้ขนุน
ได้ขนุน
เอาเป็นกล่องมาดูกล่องได้ขนุน
ได้แล้วมาได้ของโปรด
ของ ของโปรด
อ๋อที่กินบ่อยที่สุด
กล้วยหอมมันไม่เอา
ขนุน
กินบ่อยแล้ว
กินบ่อยแล้วเอาขนุน
ผลไม้ก็รับคนละครึ่งนะย่า
เหรอ โอ้โหคนละครึ่ง
รับคนละครึ่ง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แต่ไม่ได้เอาค่ะเอาเลย
มันกี่บาทล่ะ คนละครึ่งเซ
มนกินยี่บ่มนนั่นนี่ ไม่เอาบอกอ่ะไม่เป็นเพอ ซื้อแล้ว มา เออ
แล้วก็ซื้อ
อืม
อ๋อใช่ไหม
ซิมแน่วะจ้ะ <laughs> ยายให้ซิม ไปเอามาพูดเลยเฮ้ย เอาข้าวโพดบ่ลูก เอาข้าวโพดอ้าวลืมไปเอาโกยอยู่หันละ
ไปอยู่สบาย
ฮะ
สบายแบบ
เออซื้อเขาไว้หันยังไม่เอา
เอาไปลูก
จากรู้เจ้ายางไปพอปะ
ไอ้มิวไปใส่
จากผู้มันไปซื้อเพนเลยอยู่พอ ปะ
เอาเท่าไหร่
มาเพนเลย โอ้มาเข้า
อันนี้ทุกแล้วตัวนี้นะ นะตัวนี้มันทุก
จานละ
ไข่โต
มันบ่มีเลยนะมัน
เอาโกยมาเหอะค่อยนี่โกยเจ้านะมาค่อยนี่ โกยค่อย
จานไหนคะ
อืม อืมค่อยซื้อไว้ <laughs> ค่อยว่าไว้
นั่นไหนกันเนาะว่ากูบอกกล้วย
จ้า
ปล่อยมัน
หิวเลย
มันไม่แน่
ไปเดี๋ยวไอ้หมีมันไปซื้อนะญี่ปุ่นปะไปเลยฮะไปขึ้นรถ ตอนนี้ก็ได้
หอยเมื่อกี้คุณภาพดีพี่นี่
ฮะ
หอยเมื่อกี้นะ
บ่
คุณภาพดีนะ
อืม
หอยเมื่อกี้ คุณภาพมันดีหรือเปล่า
<laughs> เออ
ย่าไปที่ละตายเลย
<laughs> แล้วก็กลับนะคะ